สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวหนิงค่ะ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบหมูใส่ไส้อ่อนใส่หนังแซบๆจ้าพี่น้อง กินกับผักสดเนาะจ้ะ แตงกวา ถั่วฝักยาว ต้นหอม ผักชี เข้ากันเข้ากันเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็เอาหมูสับจ้า ลงไปรวนใส่น้ำพออเจาะเด้อจ้ะ ตอนที่รวนเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปด้วยนะคะ เราก็รวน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 แบบนี้เลย พอหมูเราสุกเราเอาหนังลงไปรวนด้วยกันค่ะทุกคน เราก็รวนคนโคเล่โคเล่เข้ากันแบบนี้เด้อจ้ะ เรียบร้อยดีแล้ว พอน้ำแห้ง เราก็เอามาปรุงรสเลยจ้า เราก็จะใส่ไส้อ่อนที่เราต้มแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ ตามด้วยเกลือนิดนึงจ้า พริกป่นจ้า พริกป่นนี่เยอะหน่อยนะ เพราะวันนี้ทำเยอะนะคะ ข้าวคั่ว เครื่องปรุงรสนี่เราใส่ตามปริมาณเนื้อหมูที่เราทำนะคะ ผงนัวก็สิหลายจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็น้ำปลาเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำมะนาวคั้นสดนะคะทุกคน สูตรนี้มันจะออกเป็น3รสเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักเนาะ หอมแดง ต้นหอมผักชี เฮาก็คนโคเล่โคเล่ให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า รสชาติมันจะออกเปรี้ยวเค็ม แล้วก็หวานผงนัวนิดนึงนะจ๊ะทุกคน แซ่บหลาย ซิมเบิ่งแล้วมันโอเค เฮาก็มาจัดใส่จานเลยจ้า จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน นี่เลยจ้าหน้าตาของลาบหมูของเรา มันก็สิมีความแซ่บ เพราะว่ามันมีไส้อ่อนนำพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้าสูตรนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเป็นกำลังใจจนจบคลิปนะคะ